เลยนะคะทุกคนอุ้ยเชี่ยกระตุก นี่ผมปลอมตัวเป็นโคตรไก่แล้วมาแกล้งคนในโซนนะคะทุกคน ที่เขาจะมีพฤติกรรมยังไงกับเราบ้างถ้าเกิด เราเข้าไปใกล้เขาหรืออะไรเงี้ยเขาจะด่าหรือว่าเขาจะว่าเราหรือเปล่าหรือเขาจะทำอะไรเราหรือเปล่านะทุกคน เอาไปย่อให้คนอื่นนะครับอย่างเงี้ย คนตึงๆคนไม่ตึงย่อให้มันก็อาจจะย่อให้นะทุกคนแต่ถ้าเกิดในห้องนี้มันเจอแต่ตัวไม่ตึงเลยวะ ผิดแผนทำอะไรกันเนี่ยโอ้โห ฮัลโหล ที่เราตึงๆเขาคุยกันอยู่ตรงนี้ว่าเรื่องลับ สวัสดีย่อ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 สวัสดีครับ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 ย่อ มันเห็นกูไก่หมดเลยทุกคนหนีผมหมดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับย่อย่อโอ้โห ไม่มีใครย่อให้ผมเลยอะทุกคนโอ้โหดูเอา เกินไปว่าคน เฮ้ยย่อย่อย่อไอ้สัตว์มึงก็ย่อกูหน่อยเดียวว้าว โคตรเกินไปเลยย่อไม่ย่อ ไอ้เหี้ยมันก็ไปขนาดนั้น ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย เข้าไปได้ปะ พอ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 ไอ้เหี้ย โอ้มันห้องนี้ไม่มีอะไรเลยอะทุกคนมันไม่สนใจผมเลย อ่าเห็นเห็นตัวแอคแล้วเห็นตัวแอคแล้ว อะไรอะอะไรอะไอ้แอคไอ้เหี้ยอะไรอะไอ้เหี้ยอะไรอะเฮ้ย ถามกูไอ้เหี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับย่อย่อย่อสวัสดีครับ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  โหลสวัสดีครับโหลได้ยินไหมครับโหลครับสวัสดีครับโหลครับสวัสดีครับ เฮ้ยมึงอะไรกันเนี่ยโอ้โหแรงไดมอนด์เย้เย้ โอ้ไดมอนด์ เย้เย้ย่อย่อย่ออะจัดไปเฟี้ยว ย่อย่อมืออยู่แล้วมากดท่าเลยนะทุกคน เออ จัดไปเฟี้ยวๆถ่ายแรงแดงเอ้ยกดท่าแรงแดงไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆจัดไปตึงๆเฮ้ยอย่าเดินหนีเดี๋ยวเพื่อนอยู่ด้วยกันก่อนสวัสดี ย่อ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  เฮ้ยย่อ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  เฮ้ยจัดไปเฟี้ยวๆ ก็จัดไปแบบเฟี้ยวๆครับน้องๆก็มีป่ะอย่ามาดิดิ มามามา อ๋อเอาดิเอาดิมีป่ะเฮีย แอคไม่เหรอโอ้โหอะไรครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเบรกดันได้เดี๋ยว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  ย่อย่อย่อไอ้สัสเขาย่อตัวน้อยเฮ้ยสวย ไหนทุกคนผมจะลอง โชว์ท่านี้ท่าจิ้มไปท่าหนึ่งก่อนแล้วกัน ผมก็มีครับไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ยโอ้โห เออฮัลโหลไม่มีใครสนใจผมเลยทุกคนผมว่าเราไปเปลี่ยนห้องอื่นกันเลยดีกว่านะทุกคนไปกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มาในห้องต่อมาแล้วนะทุกคนจะมาย่อไอ้คนนี้เลยนะเขาจะย่อผมไหม อ่าย่ออ่าย่อย่อย่อ ย่อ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 เดี๋ยวแรงกันดิเฮ้ยแรง ไม่รู้ว่าแรงอะไรแต่ที่รู้ก็น่าจะตึงอยู่มั้งไม่รู้ดิ ย่อครับย่อย่อโอเค กดโชว์ท่าแรงๆมาหน่อยเฟี้ยวๆจัดไปตึงๆ นี่เฟี้ยวๆจัดไปอีกท่าหนึ่ง เอาเป็นน้ำจิ้มมาแล้วกัน จัดไปเฟี้ยวๆนะทุกคน อ่อยดิ อ่าท่าต่อไปนะเหวี่ยงเหวี่ยงหมัดนะทุกคน เฮ้ยมันหนีผมมาทุกคน ย่อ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  อะไรอ่ะ เหี้ยไม่ไม่ย่อผมแล้วทุกคน ครับไปชิดเลยครับนะครับนี่จัดไปเฟี้ยวๆจัดไปเฟี้ยวๆครับทุกคน อะไรอ่ะมันบอกว่าอะไรอ่ะ โอ้ยที่นี่ปากเก่ง เหี้ย เฮ้ยมันทำได้ไงวะ นี่กูมีนกเหมือนกันนี่นกมึงเหมือนนกมึงนะเฮีย เฮียกูมีอะดิ ได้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 ดิ เอาเถอะอ่าบิดขี้เกียจนะครับกัน ไปเลย นี่นี่นี่ นี่นี่ฟาดไป กดท่านี้ ท่านี้ไปจัดไปเฟี้ยว ไม่มีใครสนใจเราเลยครับทุกคนไอ้เจ้านั่นไปไหนอะ เฮ้ยมึงมานอนตายอยู่ตรงนี้โอ้โหเกินไป แล้วก็ก็ทุกคนครับไม่มีใครสนใจผมนะเอาง่ายๆ ย่อให้ใครก็ไม่มีใครสนใจ เขาพูดไปว่าไก่มันมันก็เป็นได้แค่ไก่ยามวันยามค่ำอะครับทุกคน นะครับมีแต่คนหนีนะทุกคน ใครใครใครเขาจะเดินไม่หนีนะทุกคนโอ้โหไปอะทุกคน กดท่าเรื่อยๆเลยทุกคน ไปเดี๋ยว ออกไปสรุปคลิปกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอหน้าล็อบบี้นะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ออกมาหน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็คือหลังจากที่เราได้ปลอมตัวเป็นไก่ไก่ไก่กาเลื่อนละลานะครับทุกคนเข้าไปในโซนก็มีแต่แบบว่า โดนอะไรต่ออะไรนะทุกคนก็คือ พอแต่งชุดไก่มันก็โดนอย่างเงี้ยทุกคน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็ขอสวัสดีนะครับ